สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับ กับตาวาทุเรียนเกษตรครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งผมตัดหญ้าโคนทุเรียนครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดความสะอาดปานใด ตอนนี้ฝนก็เริ่มงดแล้ว ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแต่งต้นไม้ ตัดหญ้าออกจากโคนทุเรียนครับ สาเหตุที่ตัดก็เพราะว่าเฮาสิเบิ่งดูแลในเรื่องของแมลง หรือว่า มด หรือว่าเชื้อโรคที่มากับความรกเร้า ความรกของหญ้าครับ แล้วก็เบิ่งต้นทุเรียน ว่าต้นทุเรียนนั้นเพิ่นมีโรคอิหยังรบกวนบ่ ตรวจเช็คไปพร้อมกันเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการหยอดปุ๋ยครับ การหยอดปุ๋ยนั่นก็ผมสิใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 4 จุด ห่างจากต้นก็ประมาณ 60 เซน ใส่ปุ๋ยก็ประมาณ 4 ช้อน สูตร 16 16 16 ครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกอยู่สามต้นครับ หลุมนี้ครับ ปลูกอยู่สามต้น ต้นที่หนึ่งก็ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ใหญ่ บ่ไปบ่มา ต้นที่สองก็คือต้นที่สูงที่สุดอยู่ตอนนี้ครับ ปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือนครับ พอปลูกแล้วเพิ่นก็งามเลยครับ ถอดยอดไปเรื่อยๆ คือว่าปลูกแล้วก็งามเลยว่าซั่นเถาะครับ ก็ยังบ่ทันได้ทำลายต้นที่บ่งามครับ ก็ปล่อยเพิ่นไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นเป็นหมู่กัน อยากขึ้นก็ขึ้น บ่อยากขึ้นก็แล้วครับ แต่ว่าต้นที่สูงที่สุดที่อยู่ข้างหลังผมนั่นก็คิดว่าอนาคตก็คงสิใหญ่ไปเรื่อยๆครับ เพิ่นก็ถอดยอดสม่ำเสมอ ใหญ่ไวครับ ทุเรียนหลุมนี้เป็นทุเรียนหลังบ้านครับ ปลูกเพื่อเป็นกรณีศึกษา ผมบ่เคยปลูกทุเรียนมาก่อนครับ อยากปลูกทุเรียน เห็นเพิ่นปลูกก็ปลูกนำ นี่คือต้นที่ใหญ่ที่สุดในหลุมนี้ครับ ประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละ ผมก็จำบ่ค่อยได้ครับ เพิ่นก็สวยงามอยู่ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกได้เป็นปีแล้วครับ นี่ต้นข้างๆกันนั่น ส่วนต้นนี้ก็ปลูกได้บ่จักเดือนครับ ปลูกได้ประมาณ 3 เดือน มีโรคแมลงลงรบกวนอยู่ครับ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นบ่ใหญ่ ส่วนอีกต้นนั้นก็คือต้นอายุ 3 ปีกว่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดหญ้าในหลุมต่อไปครับ มาตัดต้นใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ต้นอายุ 3 ปีครับ หญ้าก็บ่ค่อยหลายครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลทำความสะอาดเพิ่นสม่ำเสมอ ช่วงนี้ก็ฝนงด ก็หดน้ำหรือว่ารดน้ำนี่ก็ประมาณ 2 วัน รดน้ำหนึ่งครั้ง ประมาณนี้ครับ 2 มื้อรดน้ำเทื่อหนึ่ง ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ต้องการน้ำหลายปานใดครับ เราก็ให้ปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยทางดินสลับกันไปครับ พร้อมกับบางเทื่อเราก็ต้องฉีดยาบำรุง หรือว่าฉีดยากันแมลง สลับกันไปครับ ในการที่จะฉีดอิหยังนั้นก็ เราก็ต้องเฮ็ดประวัติ ว่าในเดือนนี้วันที่เท่าใด ฉีดอิหยัง จักมื้อฉีดเทื่อหนึ่ง เราก็สิได้รู้ประวัติว่าเราได้ฉีดยาอิหยัง มื้อใด มันจะได้จำได้ครับ การฉีดยาในรอบต่อไปก็เบิ่งประวัติมันก็ดูแลง่ายขึ้นครับ มันก็บ่หลงนำ เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอครับ ทุเรียนหลังบ้าน ต้นนี้ก็ใหญ่ไปหน้าครับ ใหญ่ไปเรื่อยๆ คิดว่าสิได้กินอยู่ ก็หวังว่าสิได้กินอยู่ครับ เพิ่นก็งาม งามไปหน้า มีฮากมีหยังออกมาให้เห็นแล้วครับ นี่ครับ ทุเรียนจังหวัดสุรินทร์ ทุเรียนบ้านหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นทุเรียนหลังบ้าน ปลูกในกรณีศึกษา ปลูกกินเล่นในครอบครัวครับ บ่ได้เน้นขายครับ ปลูกกิน แจกพี่น้อง ปลูกให้ลูกหลานเบิ่งครับ ว่าทางอื่นเขาก็ปลูกได้ เราก็ต้องปลูกได้ครับ นี่คือทุเรียนหลังบ้าน เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์นำแหน่ก็ได้ครับ มักหรือบ่มัก หรือว่าแนะนำอิหยัง ก็ยินดีต้อนรับ ยินดีรับคำติชมทุกอย่างครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ พี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ